อ้าว
มาดูดิก็
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เชียว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มารีวิววันนี้ครับ
มันคืออะไรครับ
ที่เป่าโป่ง
เครื่องเป่าลูกโป่งเหรอครับ
ใช่
ลูกโป่งอะไรมั่งไหนดูสิ โอ้ลูกโป่งยาว โอ้โห ลูกโป่ง balloon แล้วก็อะไรอีกโอ้โห ลูกโป่งเม็ดโฟม เฮ้ยตัวหนอนตัวหนอนลูกโป่งตัวหนอนเหรอ ลูกโป่งยักษ์ แล้วก็โอ้โหน้อง Dino ชอบมากเลยครับลูกโป่งแฟนซี ตัวอะไรอ่ะ
ปลาฉลาม
ปลาฉลาม
จระเข้ตัวใหญ่กว่าจระเข้กัดปลาฉลาม
เหรอ เรามาลองดูเครื่องเป่ากันเลยไหม
ดูเดี๋ยวเราเกะให้ดูนะ ออกไม่ได้
สีชมพูหวานแหวว โอ้ยนี่ต้องเสียบปลั๊กไฟใช่ไหม
ใช่วันนี้ปลั๊กไฟให้อยู่
โอ้ต้องมีผู้ใหญ่ช่วยนะเนี่ย ให้ใครช่วยได้เนี่ยปลั๊กไฟอ่ะ ไปลงไป
ตรงๆเลยครับ
โอเคครับ จะมีคนช่วยเราไหมนะ
พ่อ
อันไหนครับ อันนี้เหรอ มันยาวนะ อันไหน
ผู้ปวดตัวหนอน
โอเค นี่ ดึงลงมา
นี่มันร้านขายลูกโป่งเหรอครับ
แขวนไว้
ใส่ยังไงอ่ะ
แค่กดตรงสีฟ้าครับลมก็จะออก
เอาอีก เราตื่นเต้น
อย่าโฟกัสหน้าแม่นะ น้อย
อีกนิดนึง
เดี๋ยว มันยากอ่ะ
อ้าว นี่ไปขยับตรงสีฟ้ากับแม่จุกน้ำเงินนะลูก
น้องไม่กล้า
วันดูดิก็
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เฉียว โอ้ระวัง
เอ๊ยาวไหม
ใหญ่มากอ่ะ
ยังวงยังวง
โคตรใหญ่เลยพ่อ
หรอ ดูดิมันจะมีอันแตกไหมแม่อันแตกไหม
โอ้โหยาวแล้ว
ของขวัญวันเด็กถูกใจไหมครับ
ถูกใจ
เอาไหนอีกเอาไหนอีก
ดูนะเอา ดูนะเดี๋ยวน้องเป่าให้ดูนะ
เอาไหนนะ
พัชลา เวลชักติ๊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 ก
โอ้โห รูปอะไรนะ
Baby ปลาฉลาม
ปลาฉลามใช้เครื่องเป่าได้เปล่าดู สิ
Baby shark ติ๊กติ๊กติ๊ก
อันนี้เป็นไม้ครับที่เสียบมา
มาอะไร
ไหนขอดูซิโชว์ดิโชว์ดิเป็นไง โอ้ปลาฉลามแฟบมากครับ แล้วทำให้ปลาฉลามมีชีวิต
เย้
เนี่ย
นั่นมันไม้ไม่ใช่เหรอ
มันมีรูข้างใน
เหรอ <laughs>
มันมี baby shark ตัวใหญ่มาก Baby shark ติ๊กติ๊กติ๊ก
ลองก่อน
รถ ใช่ปะ เอ้ยใช่ด้วยใช่ด้วย <laughs> ไปก่อนแล้วปิดรูยังไงปิดรูยังไงก่อน <laughs> ปิดรูเอาไม้ออกมาก่อน
ไม้
เอาไหม
เจ้าของลุ้นอย่างเดียวเลยเจ้าของอ่ะ นิ่งๆแม่นิ่งๆ
อ๋อมันอันนั้นอัตโนมัติ
อ๋อลมไม่ออก โอ้ดีอ่ะ
พอยัง เบ่งแล้ว
ตึงยังโอเคอะไรโนมคนเสียบไม้ครับ
ไม่ทำอะไร ไม่ทำอะไรอ่ะ
อืม
Baby shark กิ๊กกิ๊กกิ๊ก Baby shark กิ๊กกิ๊กกิ๊ก
กระดิก
พ่อไป
ให้พ่อเหรอ
พ่อไว้ตรงนี้
โอเค
พ่อ อะไร
ได้ปลาฉลามกดตัวหนอนแล้ว
เอาไปฉลามอีก
หืม
Baby shark กิ๊กกิ๊กกิ๊ก
อะไรโนลองทำบ้างสิลูกทำง่ายปลาฉลามทำง่าย
แม่จับมือหน่อยได้ไหมอ่ะ
โอ้
<laughs> ฉลามบิน
ตีลังกา ตีลังกาเลย
ฉลามบิน
พอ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  ฉลามนั้นชอบงับคุณ
ดู ไม่คืออะไรอ่ะ
เครื่องบิน
เอาเครื่องบิน
หุยเครื่องบิน
เอาเครื่องบินก่อน
โอเค
เฮลิคอปเตอร์ตับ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 
โอ้โหโอ้โหโอ้โหไหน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  ลองเสียบสิ
ไม่ขึ้นอ่ะ
มาเลย
มาแล้วเครื่องบินเริ่มมาแล้ว
นิดนึง
ไปยัง โอ้ยสวยอ่ะ
20 บาทครับ20 บาท
เคดูเค
อุ้ยพี่กวางจะบินอีกเดี๋ยว โอ้พี่กวางบินแล้วนะบินแล้วนะ
เครื่องบินบิน
ไป
มา
พี่กวางมั่งพี่กวางมั่ง
ไม่จับไม่เลย
เบาเบา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว20 บาทจ้า
จ่ายตังค์ด้วยจ้า เออ
อันนี้อ่ะ อันนี้ไว้ตรงกลางนะ
โอเคเสียบไปเลย
ไม่ได้ เอามันล้มเนี่ย นี่ตัวนี้
เอาละครับอันนั้นอะไรลูก
จระเข้
ไดโนเสาร์
จระเข้
หืม
นี่ไงจระเข้
เหรอเอาที่มือนู้นน่ะ
จระเข้
โอเคไดโนเสาร์
จระเข้
ไหนเพื่อนดูดิให้เพื่อนตัดสินดิ โอ้ โหมีขาด้วย
บอกแล้วเราทำได้
โอ้ตัวเบ้อเร่อเลย สูงเท่าไดโนเลยมั้งเนี่ย
โอ้ no.
ไหนดูดิครับ เป่าเสร็จแล้วเป็นยังไงเพื่อน โอ้ยตั้งได้ด้วย ตัวใหญ่มาก
ดูก่อนนะโนตัวใหญ่
ไหน สูงเท่ากันไหมโอ้โหแม่สูงเท่ากันเลยอ่ะ
อยู่ตรงนั้น
ถูกใจแล้วถูกใจตัวนี้ พักยัง
ตุ่มตุ่ม อนุโป่งยักษ์
โอ้ยพ่อกลัวแล้ว เอาแล้วครับ เขาจะเป่าเองนะครับตอนนี้ ลูกโป่งยักษ์ <laughs> เสียวเสียว ไหวไหมลูก ไหวไหมครับ เอายังไง
แล้ว
เป็นไง เสร็จแล้ว
โอเค
บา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 
ใหญ่ไหมครับเพื่อนๆ จะมาดูว่าจะใหญ่ขนาดไหนครับ <laughs> พอยังลูก
ไม่กลัว
ใหญ่โอ้ my god
Oh my god ใหญ่มาก พ่ออยากเห็นสิงโตอ่ะ
นี่
เสี สวยอ่ะ เฮลิคอปเตอร์อีกหนึ่งลำกำลังจะขึ้นครับ <laughs> บิน บิน
บิน เฮลิคอปเตอร์ก็บินอ่ะ บินบินบิน เฮลิคอปเตอร์ต้องบินนะ เห็นไหม บินบินบิน มันบิน เฮลิคอปเตอร์มันต้องบิน
ตึงยัง กดดิตึงยัง อีกหน่อย อีกหน่อย แค่รู้สึกตึงๆอีกหน่อย อีกทีเดียวปื๊ดเลย กดปื๊ดแล้วขึ้นเลย โอเค
เนี่ยเหมือนกันเลย ใช่ไหมอ่ะ
ตุงชีตุงชี
มังกรหลายชุด
เออ น่าจะมีรูปมังกรนะ ซื้อให้ไดโนเลย
1 2 3 4 5ไม้ใช้หมดแล้ว ไง มันเป็นพวก
เออครับ น้อยโนชอบไหมครับ
ชอบ
ครับ วันนี้น้อยโนขอไปพักผ่อนก่อนนะครับ ล้มหมดแล้ว อย่าลืม
กดติดตามช่อง My Dino ให้ด้วยนะคะ
ครับ ตอนนี้โน บ๊ายบาย
บาย